จะไปได้ปะล่ะ โอ้ย เกือบ <laughs> ผู้ช่วยกำลังมาตั้งพี่รถขึ้นแล้ว <laughs> กลับเลยกลับเลยกลับเลยรถขึ้นแล้วกลับเลย กลับเลยรถขึ้นแล้ว เออเอารถบักเตี้ยมาลาก เออขึ้นแล้ว เกือบตก เกือบลงท้องร่อง ถอยรถบ่ต้องคุยไง <laughs> ไงบอกพดบ่ตื่นให้ลูกเขยมาซอย ฮะ เอาก็จะไปรู้ว่าจะเอารถมาลาก เออ ก็ถอยหลังตลอดแหละ เนี่ย ขุดเพื่อ ขุดเพื่อ เกือบลงท้องร่อง
ตกไปรถยกอย่างเดียว
เอ้ย เสียตังค์เสียตังค์อีก มึงเบิ่ง
ถอยไม่ยอมมอง
ถอยแล้วกำลังจะขึ้นเดี๋ยวถลายลงไป
นี่เดี๋ยวจะเท้าเลย
มันลื่นลงไปเหรอ
เดี๋ยวให้ลงก่อน
เออมันจะเอาลงมันลงกล้องมัน
<laughs> โอ้ ดูทางเข้าบ้าน เกือบลงท้องร่อง พดบ่ตื่นนะ
ฮะ
บ่พดบ่ตื่นเลยสั่งสมุนมา ไปขอบใจหลายๆ
รถไถแล้วจะลงแล้วน่ะ
<laughs> รถไถอย่างเดียวไม่ต้องไปทำงานใช่ไหม
เออ ไปครับ
ครับ ขอบคุณมากๆ ไปทำงานละ สบาย